สวัสดีครับ ผมกอมแก่มครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับผม สำหรับวันนี้ EP นี้เลยเป็น EP พิเศษนะครับผม ผมได้จดหมายหนึ่งจาก YouTube จาก Google มาแล้วนะครับ หลังจากผมทำคลิปมาสักระยะหนึ่งเป็นเวลา 7 ปีแล้วแหละ <laughs> เพิ่งจะเปิดรับรายได้ได้นะครับ เพิ่งจะเปิดสร้างรายได้ได้จาก YouTube วันนี้ก็มีจดหมายนี้เลยฟริง Google Adsense นะครับ จะเป็นการ ยืนยันกรอกหมายเลขบัญชีของเรา แล้วก็จะกดถอนเงินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นผมก็ได้ดูจากช่องต่างๆของ YouTube ที่เขายืนยันกันไปแล้วนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับผม ไปโหลด ขั้นตอนที่ 1 ก็ เปิด Google ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็เปิด Google ขึ้นมาแบบนี้เลย เราก็ ของผมนี้จะมาเช็คเมลก่อนนะครับผม เช็คเมลก็คือว่า เมื่อเราทำครบเงื่อนไขของ YouTube แล้วนะครับ เขาก็จะ มีอีเมลมายืนยันมาเตือนให้เรานะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้คนสายยูทูบเบอร์เขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องทำอย่างไร อันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับมันก็จะมีนี่มาเลยครับผม YouTube Creator ก็คือว่า เขาจะส่งมาจดหมายสำคัญนะครับ ก็จะประมาณว่า ลงชื่อรับเอกสารภาษีทางออนไลน์ 31 ธันวาคมก็คือว่าเขาจะส่งจดหมายนี้มาเขามันจะมีเมลมาเตือนก่อนครั้งหนึ่งว่าจะส่งตัวนี้มา หน้าที่ของเราก็คือไปยืนยันที่ AdSense นะครับAdSense เราก็กดตรงนี้เลย มันก็บอกให้มากดมา AdSense นะครับ ขั้นตอนนี้ ขอให้ดูดีๆนะครับ เพราะว่าอีเมลที่เราทำช่อง YouTube กับ AdSense น่ะ มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ AdSense หนึ่งสามารถทำได้หลายช่อง โอเคนะครับ เมื่อเราเข้า Google AdSense ตัวนี้นะครับผมเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลย Google AdSense นี่ เราก็มาสิ่งที่ต้องทำ เอากดยืนยัน นี่นะครับ เมื่อเรากดยืนยันก็จะมาหน้านี้แล้วนะครับ ใส่ PIN 6 หลักตรงนี้ PIN 6 หลักตรงนี้ก็คือว่า มันจะอยู่ในซองนี้เลย ซองนี้เดี๋ยวผมตัดซองก่อน โอ้ มันจะคล้ายๆกับ โอ้ เหมือนกับ สลิปคาร์บอนของเราก็ใส่ ผมก็จะใส่ไปนะครับ โอเค แล้วก็กดส่ง เข้ามา การยืนยันที่อยู่ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นะครับเมื่อเรายืนยัน AdSense เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นจอเล็กพูดตอนพูดนะ เพราะว่าผมใช้อัดหน้าจอคอมแล้วก็ใช้มือถือในการอัดเอาเสียงนะครับผมเมื่อเรา กรอกหมายเลข AdSense ที่มีอยู่ด้านในตรงนี้แล้วนะครับผมต่อไปเราก็จะมายืนยันข้อมูลบัญชีนะครับที่เราจะยืนยันเข้ามา ไปหน้าตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะครับว่าก่อนจะยืนยันบัญชีเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับสำหรับบัญชีหนึ่งแหละคือหมายเลขบัญชีของเรานะครับจะเป็นธนาคารอะไรก็ได้นะครับผมเป็นหมายเลขบัญชี ซึ่งในส่วนนี้ถ้าใครจำไม่ได้นะครับสามารถยืมบัญชีผมได้นะครับ <laughs> ว่าไปต่อไปแล้วนะครับเราก็จะมาหาในส่วนของ SWIFT Code Swift อ่าน SWIFT Code นี่แหละครับมันจะมี SWIFT Code ของธนาคารต่างๆนะครับที่เราต้องการกรอกในที่นี้นะครับ เราจะใช้2บรรทัดนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่จะยืนยัน ตรงบรรทัดนี้นะครับตรง bank name เราก๊อปเอาประมาณนี้เลย และก็ ตรงนี้นะครับตรง SWIFT Code มันคือการรับการโอนเงินจากต่างประเทศนะครับ ต่อไป เราจะไปเข้าตรงไหนเรามาในส่วนของหน้า AdSense ของเราตรงนี้นะครับ หน้า AdSense เมื่อขั้นตอนนี้คือเรายืนยันเสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะกรอกหมายเลขบัญชีเพื่อรับเงิน เราก็มาที่3ขีดตรงนี้3ขีดเลยนะครับแล้วเราก็มาที่บัญชี หรือเปล่าบัญชีป่ะ ไม่ใช่ครับ <laughs> ผิด การชำระเงิน เมื่อเราคลิกการชำระเงินนะครับผมมันก็จะเข้าสู่หน้านี้อันนี้คือรายได้หลักของช่องผมนะครับเพิ่งเปิดรับรายได้เมื่อต้นเดือนนี่คือ1เดือน14เหรียญ US ก็ตีเป็นเงินไทยเข้าไปเท่าไหร่300กว่าบาท400มั้ง300กว่าบาท นะครับ ถ้ามันเถอะนี่เพิ่งเปิดได้ ต่อไปเราก็จะมาในส่วนนี้นะครับช่องทางการรับเงิน เราคลิกตรงนี้เลย เพิ่มการชำระเงิน เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ นี่นะครับ ชื่อผู้รับเงินไม่บังคับ ในที่นี้ใส่หรือไม่ใส่ใส่นั่นแหละครับ ชื่อ ในบัญชีธนาคาร ก็คือชื่อเรา อันนี้คือชื่อ SWIFT code ที่ผมบอกนะครับตรงนี้เลยของไทยพาณิชย์นะตรงนี้คือธนาคารไทยพาณิชย์ผมเอาประมาณนี้เลย Copy เลย คัดลอก มาวางใส่ ต่อไป SWIFT code SWIFT code ก็คือตรงนี้นี่ SWIFT code นะครับ หมายเลขบัญชีช่องนี้นะครับผมเราก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับที่เป็น ที่เราไปเลือก SWIFT code มานะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมใส่ในนี้ด้วยดีกว่าชื่อในบัญชีธนาคารก็คือชื่อผมนั่นแหละครับ เดี๋ยวผม copy ไปเลย ป้อน ชื่อบัญชีไม่ถูกต้อง งานหยาบแล้วครับ นี่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่กัน S R I ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับ ผมไม่ได้ใส่มิเตอร์ผมไม่ได้ใส่นะ ใส่มิเตอร์นั่นแหละ MR นะครับผมแล้วก็กดบันทึก นะครับผม กดบันทึกเดี๋ยวมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับกดบันทึก เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีอีเมลขึ้นเตือนนะครับของผมอีเมลมาแล้วนะครับวิธีการชำระเงินของผม เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปต่อไป การถอนเงินจาก YouTube ล่ะทีนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับเราจะถอนเงินได้ก็ต่อเมื่อครบ100เหรียญนะครับซึ่งถ้าผมได้ครบ100เหรียญเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปการถอนเงินให้ดูนะครับผมตอนนี้14เหรียญก็1เดือน14เหรียญ ผมต้องทำคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ100เหรียญ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับดู คลิปผมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับช่วยดูให้ผมหน่อยครับดูโฆษณาสัก 2-3 นาทีต่อคลิปนะครับผม ก็จะได้เงินสักประมาณ25 สตางค์ นะครับคนดูเยอะๆผมก็ได้รวมๆกันเป็น4คนต่อบาทหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ มันก็คงประมาณนี้นะครับผม การยืนยันนะการยืนยันมี2อย่างคือยืนยันในส่วนแรกก็คือยืนยันหมายเลข Adsense อย่างที่2ก็คือการใส่ข้อมูลการชำระเงิน โอเคคลิปนี้ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะโอเคนะครับผม จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการยืนยันเพื่อรับ เงินจาก YouTube นะครับผม ขั้นตอนนั้นก็มีเพียง2ขั้นตอนนะครับผม2ขั้นตอนนะก่อนจะได้มาถึง2ขั้นตอนนี้คือต้องทำยังไงบ้างสำหรับยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์อย่างพวกเราคนที่คนทำคลิปนะครับผม 1. ทำคลิปที่มีผู้ติดตาม 1,000 คน สำหรับผู้ติดตามนั้น ก็ เราทำคลิปแล้วก็มีผู้ติดตามนะครับแล้วก็มีชั่วโมงการดูคลิปของเรา 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมง 2 อย่างนี้แหละคือทำครบแล้วนะครับผม เมื่อทำครบแล้ว YouTube ก็จะส่งเมลมาบอกนะครับว่าคุณสามารถเปิดรับรายได้ได้ การเปิดรับรายได้ก็คือว่าคุณทำคลิปเวลาลงคลิปต่อไปเราก็เปิดว่า อนุญาตให้โฆษณานี้เข้า มาใน ช่องของเรา ในช่องของเราซึ่งในส่วนต่างๆนั้นคงมีคลิปครีเอเตอร์คนอื่นทำไว้หมดแล้วนะครับผมก็อธิบายไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ดูเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณว่าเราลงคลิปเดี๋ยวผมเปิดไม่ได้เปิดหน้านี้ให้ดู เดี๋ยวไม่ได้เข้าคอม เข้าหน้า YouTube นะครับมาที่ในส่วนของ YouTube Studio นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เรามาดูหน้า YouTube ของเรานะครับว่าการผ่านเป็นยังไง เราก็คลิกเข้ามาที่ช่องรูปโปรไฟล์ของเราครับอันนี้อยู่ในหน้าอยู่เว็บ YouTube แล้ว เราก็มาในส่วนของ YouTube Studio นะครับผมก็คลิกเข้ามาเลย เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ อันนี้คือช่องสำรองผมนะที่ยังไม่ได้เปิดรับรายได้นะครับผม อันนี้ผู้ติดตามของผมช่องหลักของผมนะนี่ช่องสำรองผม ช่องสำรองนี้คนติดตามจะมากกว่าช่องหลักผมแล้วนะครับผมเพราะว่าผมลงเพลง ผิดลิขสิทธิ์นะครับคนที่ลงเพลงก็คือเปิดรับรายได้ไม่ได้ วิธีเราจะเปิดรับรายได้นะในกรณีที่เราก็คลิกมาที่ตรงนี้ การสร้างรายได้ นี่นะครับนี่มีผู้ติดตาม 1,000 คนมีเวลาในการดู 4,000 ชั่วโมง แล้วก็เราก็จะมากดตรงนี้ การสมัครนะครับผม ขั้นตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนการยืนยัน AdSense นะครับคือเราครบตรงนี้ก่อน เราเปิดรับเสร็จแล้วไปสักพักถึงจะส่ง AdSense มาให้เรานะ โอเคต่อไปเรามาดูคลิปที่เปิดรับรายได้ได้นะครับคือตรงนี้นี่คือช่องหลักผมแล้วเนี่ยครูเรสซิ่งไทยแลนด์ เรามาดูตรง เนื้อหา นะครับ เนื้อหาจะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับมันจะขึ้นช่องนี้มา ถ้าช่องเรายังไม่ได้เปิดรับรายได้มันจะไม่ขึ้นตรงนี้การสร้างรายได้นะครับเห็นไหมคลิปของผมจะเปิดรับรายได้ทุกอันเลย ทุกอันทุกอันทุกอัน เดี๋ยวผมจะ อ้าวอันนี้มีข้อจำกัดนะครับเดี๋ยวผมจะลบออกแล้ว ติดเหลือง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆติดเหลืองคืออะไร เรามาดู ช่อง คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปที่มียอดดู 4,300 จะได้เงินกี่บาทนะเรามาดูกันนะครับ จะได้ไม่โดนหลอก ยูทูบเบอร์ได้เงินเท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้ดูทั้งหมด 4,300 ครั้ง คนดู 300 user ดูนะครับ เรามาดูรายได้กันนะครับปลิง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  รายได้ คลิปนี้ 3,300 เอ้ย 4,300 รายได้ 8 เหรียญ8คูณ35ก็ประมาณเท่าไหร่ ก็ยังไม่ถึง 300 นะครับผม ฉะนั้นก็ลองดูนะครับ ลองคำนวณเล่นๆดู 1 ล้านวิวจะได้กี่บาท 1 ล้านวิว 4,000 ขนาด 4,000 นะ 4,000 ได้ 200 กว่าบาท 8,000 ก็ 400 8,400 16,000 16,000 ก็ 800 กว่าบาท โอ้เยอะอยู่ <laughs> ถ้าล้าน sub ล้านวิวนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะจบเพียงเท่านี้จบจริงๆเลยนะครับ พบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ